รายวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการจัดการอาชีพ รหัสวิชา สามศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขีดสองศูนย์ศูนย์สาม หน่วยที่สี่ เทคโนโลยีดิจิทัลกับธุรกิจยุคใหม่ ความแตกต่างของเทคโนโลยีดิจิทัลกับเทคโนโลยีไอซีที หนึ่ง การหล่อหลอมรวมกันของ ดิจิทัลคอมมอนส์ ข้อมูลในยุคดิจิทัลเกิดขึ้นมากมายจากการทำธุรกิจและการดำเนินชีวิตประจำวันของทุกคนที่ใช้เครื่องมือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้อมูลปรากฏอยู่ในแบบต่างๆ มิติเกี่ยวกับรูปแบบข้อมูล ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบเสียง รูปภาพ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว หรือข้อความ ต่างถูกแปลงเป็นข้อมูลดิจิทัลเหมือนกัน มิติเกี่ยวกับช่องทางขนส่งข้อมูล ในอดีตข้อมูลที่ปรากฏในรูปแบบต่างกันจะถูกส่งให้ผู้รับปลายทางด้วยช่องทางแตกต่างกัน เช่น สิ่งพิมพ์ถูกส่งด้วยระบบขนส่งทางกายภาพ มิติเกี่ยวกับการแสดงข้อมูล อินเทอร์เน็ตทุกวันนี้เชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ทำงานด้วยดิจิทัลได้ทุกชนิด อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ เครื่องแท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ เครื่องเล่นเกม และอุปกรณ์ดิจิทัลอื่น สอง ดิจิทัลเทคโนโลยี เป็นเรื่องของความเชื่อมโยง อินเทอร์เน็ตยุคที่หนึ่งเป็นอินเทอร์เน็ตที่ถูกนำไปเชื่อมโยงระหว่างคนกับข้อมูล อินเทอร์เน็ตยุคที่สอง เมื่อพัฒนาเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า โซเชียลเทคโนโลยี ที่ทำงานร่วมกับอินเทอร์เน็ตได้ อินเทอร์เน็ตยุคที่สาม เมื่อเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ด้านอุปกรณ์ เซ็นเซอร์ และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องได้พัฒนาถึงจุดที่ราคาลดอย่างมาก สาม เทคโนโลยีดิจิทัลที่เสริมความสามารถของคน เทคโนโลยีกลุ่มสังคม เทคโนโลยีกลุ่มนี้ทำให้เกิดชุมชนที่เชื่อมโยงกัน ทำกิจกรรมเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม ชุมชนเกิดขึ้นทั่วโลก โมบาย คือกลุ่มเทคโนโลยีที่ช่วยให้เกิดการเคลื่อนที่ได้สะดวก เช่น อุปกรณ์พกพาที่อาศัยเทคนิคการสื่อสารไร้สาย คลาวด์ เป็นแนวคิดของการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์และโครงสร้างพื้นฐานด้านไอซีทีในรูปแบบสาธารณูปโภค Online Information หรือสารสนเทศ เป็นผลเกิดจากโซเชียล และคลาวด์ ข้อมูลที่เกิดจากพลังทั้งสามที่กล่าวมีมหาศาลและต่อเนื่องทำให้ได้ข้อมูลเกือบทุกเรื่องทั้งในแนวกว้างและแนวลึก ดิจิทัล ดิสรัปชัน คือการปฏิรูปหรือเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการประยุกต์ที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและโมเดลธุรกิจแบบใหม่ นวัตกรรมเทคโนโลยีและโมเดลต่างๆ เหล่านี้สามารถส่งผลกระทบต่อมูลค่าของผลิตภัณฑ์และบริการที่มีอยู่ในอุตสาหกรรม นี้คือเหตุผลที่มีคำว่า ดิสรัปชัน กรณีศึกษาผลกระทบของ ดิจิทัล ดิสรัปชัน เมื่อโคดักล้มเหลวในการจัดการตลาดโลก โคดักเคยเป็นเจ้าแรกและเจ้าของกิจการกล้องที่ยิ่งใหญ่และผูกขาดตลาดเมนสตรีม แต่น่าเสียดายที่ โคดักล้มเหลวในการรับรู้ตัวตน ความต้องการ และความคาดหวังของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไป กล้องดิจิทัลได้เริ่มเข้ามามีบทบาทและตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีกว่า สร้างเรื่องราวที่จับใจกลุ่มลูกค้าใฝ่หาชีวิตสนุกเป็นมิตร และขั้นตอนที่สะดวกสบาย โคดักในยุคนั้นมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเน้นเป็นผู้หญิง แต่ตลาดกล้องดิจิทัลเริ่มจับลูกค้ากลุ่มผู้ชายด้วยวัฒนธรรม แกดเจ็ต ดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชัน ปฏิภาณเกี่ยวกับดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชัน กำหนดกระบวนการทางธุรกิจใหม่ ให้ของเดิมที่มีอยู่ดีขึ้น โดยการเปลี่ยนแปลงสามารถทำได้ทั้งระบบหรือเริ่มจากสิ่งที่สามารถทำง่ายก่อน เช่น ปรับช่องทางการรับฟังความคิดเห็นจากลูกค้า มาโฟกัสที่ช่องทางโซเชียลมีเดียมากขึ้น เครื่องมือทำการตลาดฝ่ายสื่อออนไลน์ หนึ่ง เว็บไซต์ เป็นเครื่องมือเบื้องต้นสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องทำดิจิตอลมาร์เก็ตติ้ง เพราะการมีเว็บไซต์ก็เปรียบเสมือนมีหน้าร้านที่จะได้แนะนำสินค้าและนำการซื้อขายผ่านหน้าเว็บไซต์ได้ สอง คือเนื้อหาที่จะไปปรากฏในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงส่วนของเนื้อหา รูปภาพ บทความ คลิปวิดีโอที่ถูกปล่อยออกไปถึงผู้รับใหม่ๆ ในทุกช่องทาง สาม เป็นสิ่งที่ใช้ในการสื่อสารกันอยู่บ่อย เช่น เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ อินสตาแกรม ซึ่งปัจจุบันผู้ประกอบการต้องการเลือกช่องทางวัตถุประสงค์ของตน เช่น ถ้าเน้นการใช้รูปเป็นหลักก็เหมาะสมกับอินสตาแกรม หรือถ้าผลิตภัณฑ์มีสรรพคุณที่ต้องใช้การอธิบายก็ต้องสร้างการรับรู้ผ่านเฟซบุ๊กหรือทวิตเตอร์ เป็นต้น สี่ เป็นการทำการตลาดดิจิทัลที่แสดงเนื้อหาผ่านคลิปวิดีโอเพื่อโฆษณาสินค้า เพิ่มยอดขาย สร้างการรับรู้ เปิดตัวสินค้าใหม่ หรือเพื่อเปลี่ยนทัศนคติ คลิปวิดีโอ ส่วนใหญ่จะมีเนื้อหาที่ออกมาแบบให้ตรงตามความสนใจของกลุ่มเป้าหมายหลัก ห้า เป็นการทำการตลาดผ่านมือถือ สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต โดยการเน้นปรับแต่งเว็บไซต์ให้ใช้ง่ายโดยการทำผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อเอื้อต่อความสะดวกสบายของลูกค้า หก เป็นการส่งอีเมลหรือจดหมายไปถึงลูกค้าโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมโปรโมชัน เสนอผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อการรับรู้การขาย หรือแม้กระทั่งการทำให้ บล็อกเชน หนึ่ง ความหมายของบล็อกเชน นายอเล็ก เทปสกอต ร่วมกับนายดอน เทปสกอต ได้อธิบายได้ว่าบล็อกเชนเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยสำหรับข้อมูลที่เปิดเผยได้ โดยมีแนวคิดว่าการสร้างข้อมูลที่ทุกฝ่ายยอมรับซึ่งกันและกันจากนั้นจะนำข้อมูลบันทึกลงในช่องสี่เหลี่ยมโดยมีข้อมูลเหมือนกันทุกช่อง และเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกันในรูปแบบห่วงโซ่ ทำให้บล็อกเชนไม่ต้องผ่านตัวกลางในการส่งข้อมูลอีกต่อไป สอง บล็อกเชนคืออะไรและสำคัญอย่างไร บล็อกเชนคือเทคโนโลยีการจัดเก็บข้อมูลแบบแบ่งปันฐานข้อมูล ซึ่งการพัฒนามาจากเทคโนโลยีการจัดเก็บข้อมูลที่เริ่มต้นด้วยการจัดเก็บข้อมูลเป็นลายลักษณ์อักษร เช่น สมุดบัญชีแยกประเภทที่เป็นเล่มๆ จนมาถึงการจัดเก็บข้อมูลบนระบบดิจิทัล แต่ยังมีปัญหาหลายประการในการจัดเก็บ จึงทำให้บล็อกเชนถือกำเนิดขึ้น สาม องค์ประกอบของบล็อกเชน รายละเอียดของตัวบล็อกเชน เช่น หมายเลขบล็อก เวลาที่บล็อกถูกสร้างขึ้น เป็นต้น ข้อมูล คือสิ่งที่บรรจุอยู่ในบล็อก ฮาชเป็นลายเซ็นดิจิทัลที่ไม่สามารถถอดรหัสได้และแทนตัวของบล็อก พูดง่ายๆ คือเหมือนเลขที่บัญชีที่แทนของบัญชีธนาคาร ปัจจุบันของบล็อกเชนก่อนหน้า โดยของบล็อกแรกจะตรงกับ private hash ของบล็อกที่สอง และ hash ของบล็อกที่สองจะตรงกับ hash ของบล็อกที่สาม ส่วนบล็อกแรกที่ไม่มี hash เขาเรียกว่าบล็อกแรกสุด สี่ คุณสมบัติของบล็อกเชนมีคุณสมบัติที่ดีหลายประการดังนี้ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้ สอง ระบบกระจายศูนย์ สาม ปลอดภัยยิ่งขึ้น สี่ การชำระราคารวดเร็วกว่า หรือรูปแบบการธนาคารแบบอื่น ห้า การตรวจสอบ การทำงานของบล็อกเชน การทำงานของบล็อกเชนมี สี่ ขั้นตอนดังนี้ คือ หนึ่ง สร้าง สอง ประกาศ สาม ตรวจสอบ สี่ เพิ่มลงบล็อกเชน หก ข้อเสียของบล็อกเชน หนึ่ง ความไม่มีประสิทธิภาพ สอง การแก้ไขข้อมูล สาม การจัดเก็บข้อมูล สี่ กุญแจส่วนตัว แฟรนไชส์ แฟรนไชส์คือการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้หรือสร้างบริการในธุรกิจการเงิน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภค เช่น การจ่ายเงินออนไลน์ การซื้อหุ้นออนไลน์ อย่างเทคโนโลยีทางการเงินที่เด่นๆของแฟรนไชส์ บริการด้านหุ้นการลงทุน บริการด้านการจ่ายเงินและกระเป๋าเงินออนไลน์ การระดมทุนออนไลน์ ผลสำรวจจากบริษัท ไพรซ์วอเตอร์เฮาส์คูเปอร์ส คอนซัลติ้ง ประเทศไทย จำกัด หรือ พี ดับเบิลยู ซี พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจะเป็นตัวแปรสำคัญที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมบริการทางการเงินทั่วโลก จากผลสำรวจพบว่ามี สิบ เทคโนโลยีที่มีอิทธิพลและสร้างผลกระทบให้แก่ผู้ประกอบการและหน่วยงานกำกับการดูแล ไปจนถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง สกุลเงินดิจิทัล สกุลเงินดิจิทัลทำงานอย่างไร สกุลเงินดิจิทัลเป็นระบบที่ช่วยให้การชำระเงินของการทำธุรกิจออนไลน์ปลอดภัยที่เป็นตัวเงินในแง่ของโทเคนเหมือนจริงที่เป็นตัวแทนรายการบัญชีแยกประเภทภายในระบบของตัวเอง คริปโตหมายถึงข้อเท็จจริงที่ว่ามีการใช้อัลกอริทึมในการเข้าถึงรหัสและเทคโนโลยีการเข้ารหัสที่หลากหลาย เช่น การเข้ารหัสโค้งวงรี ประเภทของสกุลเงินดิจิทัล สกุลเงินดิจิทัลแรกที่ทำให้เกิดจินตนาการในการสาธารณะคือ บิตคอยน์ ซึ่งเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สาม ข้อดีและข้อเสียของสกุลเงินดิจิทัล สกุลเงินดิจิทัลถือเป็นสัญญาณว่าจะทำให้โลกการโอนเงินง่ายขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่ายเพื่อทำธุรกรรมได้ง่ายขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องมีบุคคลที่สามที่เชื่อถือได้ เช่น ธนาคารหรือบริษัทบัตรเครดิต การโอนเหล่านี้อำนวยความสะดวกผ่านการใช้กุญแจสาธารณะและกุญแจส่วนตัวเพื่อความปลอดภัย สี่ ข้อเสียของสกุลเงินดิจิทัล เนื่องจากสกุลเงินดิจิทัลเป็นสิ่งเสมือนจริงและไม่มีที่เก็บส่วนกลาง ทำให้ความสมดุลของเงินดิจิทัลจะถูกลบออกจากส่วนของความผิดพลาดในคอมพิวเตอร์ หากไม่มีสำนวนหรือ สำรองของการถือครอง หรือถ้าหากใครสูญเสียกุญแจส่วนตัวไป ในขณะเดียวกันนี้ จะไม่มีหน่วยงานใด ๆ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรกลาง รัฐบาล หรือบริษัทใด ๆ ที่จะสามารถเข้าถึงทรัพย์สินหรือข้อมูลส่วนตัวได้ มาของบิตคอยน์ ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ได้คิดค้นเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่เข้ารหัสและนิรนามซึ่งเรียกว่า อีการ์ด ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก สำนักงานความมั่นคงแห่ง สหชาติสหรัฐตีพิมพ์เอกสารชื่อว่า วิธีการสร้างลุงบากวิทยาการรหัสของเงินอิเล็กทรอนิกส์นิรนาม ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ได้ตีพิมพ์อธิบายซึ่งเป็นระบบเงินอิเล็กทรอนิกส์แบบกระจายและนิรนาม ในปี สองพันเก้า นักพัฒนาซอฟต์แวร์โดยนามปากกา ซาโตชิ นากาโมโตะ ได้สร้างคริปโตเคอเรนซีแบบไม่รวมศูนย์สกุลแรกคือบิตคอยน์ ในปี สองพันสิบเจ็ด ทำระบบที่ช่วยให้แลกเปลี่ยนเงินสกุลต่าง ๆ ภายในวอลเล็ตเดียวกันได้ โดยใช้บล็อกเชนแบบพิเศษ คริปโตเคอเรนซีเป็นระบบที่เข้าเกณฑ์หกอย่างคือ หนึ่ง ระบบไม่จำเป็นต้องมีศูนย์กลาง สอง ระบบจะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับหน่วยคริปโตเคอเรนซีและผู้ที่เป็นเจ้าของ สาม ระบบจะกำหนดว่าหน่วยคริปโตเคอเรนซีใหม่จะสร้างขึ้นได้หรือไม่ สี่ ความเป็นเจ้าของในหน่วยเงินแต่ละหน่วยจะสามารถพิสูจน์อย่างเด็ดขาดตามวิทยาการเข้ารหัสลับ ห้า ระบบจะอนุญาตให้ทำธุรกรรมที่สามารถเปลี่ยนเจ้าของหน่วยเงินได้โดยข้อความสั่งธุรกรรมจะสามารถทำได้โดยบุคคลที่สามารถพิสูจน์ความเป็นเจ้าของหน่วยเงินเหล่านั้น หก ถ้ามีคำสั่งเปลี่ยนเจ้าของสำหรับเงินหน่วยหน่วยหนึ่งเข้ามาในระบบพร้อม ๆ กัน ระบบจะทำการตามคำสั่งเดียวกันเป็นอย่างมาก หนึ่ง บิตคอยน์ถือเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่โด่งดังมากที่สุดในขณะนี้ แต่ด้วยความที่บิตคอยน์เกิดขึ้นมาสักพัก ทำให้ประสิทธิภาพในการประมวลผลนั้นล่าช้าลงเช่นกัน โอนเงินจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่งใช้เวลาเป็นวันจากที่แต่ก่อนใช้เวลาเพียงหลายชั่วโมง ดังนั้นจึงเกิดสกุลเงิน ดิจิทัลใหม่ ๆ ที่เข้ามาแก้ปัญหาดังกล่าวนี้ โดยสกุลเงินดิจิทัลที่เกิดขึ้นใหม่ ได้รับความนิยมในหมู่ที่เทรนด์เหรียญดิจิทัล สอง บิตคอยน์วอลเล็ต บิตคอยน์วอลเล็ต คือโปรแกรมซอฟต์แวร์รูปแบบหนึ่งที่เก็บรวบรวมบิตคอยน์ไว้ โดยมีหน้าที่หลักในการเป็นตัวกลางระหว่างผู้ใช้และระบบบิตคอยน์ หากจะกล่าวให้ถูกต้องตามความหมายด้านเทคนิคอาจกล่าวได้ว่า บิตคอยน์นั้นไม่สามารถเก็บในที่ใดที่หนึ่งได้ หากแต่มีกุญแจส่วนตัวหรือตัวเลขลับสำหรับที่อยู่ของทุก ๆ บิตคอยน์ที่ได้จัดเก็บในกระเป๋าบิตคอยน์ของผู้ที่เป็นเจ้าของเงินนั้น กระเป๋าบิตคอยน์ที่คนไทยนิยมใช้ในปี สองพันยี่สิบ เป็นกระเป๋าเก็บบิตคอยน์และสกุลเงินดิจิทัลอื่น ๆ แบบฮาร์ดแวร์ ด้วยระบบการเก็บเงินข้อมูลที่มีความปลอดภัยสูง เนื่องจากเป็นกระเป๋าในรูปแบบพกพา เป็นกุญแจที่มีการเก็บรักษาในรูปแบบออฟไลน์ที่เป็นอุปกรณ์แยกต่างหาก ทำให้ผู้ใช้หายห่วงจากการแฮ็กหรือขโมยได้ เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการเก็บบิตคอยน์หรือสกุลเงินดิจิทัลอื่น ๆ ที่มีปริมาณมากด้วยวิธีง่ายที่สุดและถูกที่สุด